พิภพมัจจุราชใครถึงคาดดับชีวี สวรรค์ตรวจดูบัญชีถ้าทำดีให้ไปสวรรค์
ทำชั่วพญายมว่าไง
ก็ส่งลงไปนรกโลกันต้นงิ้วกระทะทองแดงเอาหอกแหลมแทงทุกวันทุกวัน
พญายมว้าฮ่าฮ่าฮ่า
สามแรงแข่งขันทำดีทำดี เจาะถึงทิ้งถึง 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 พิภพมัจจุราชใครถึงคาดดับชีวี สวรรค์ตรวจดูบัญชีถ้าทำดีให้ไปสวรรค์
ทำชั่วพญายมว่าไง
ก็ส่งลงไปนรกโลกันต้นงิ้วกระทะทองแดงเอาหอกแหลมแทงทุกวันทุกวัน
พญายมว้าฮ่าฮ่าฮ่า
สามแรงแข่งขันทำดีทำดี เจาะถึงทิ้งถึง เจาะถึงทิ้งถึง เจาะถึงทิ้งถึง
พญายมว้าฮ่าฮ่าฮ่า
สามแรงแข่งขันทำดีทำดี เจาะถึงทิ้งถึง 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 พิภพมัจจุราชใครถึงคาดดับชีวี สวรรค์ตรวจดูบัญชีถ้าทำดีให้ไปสวรรค์
ทำชั่วพญายมว่าไง
ก็ส่งลงไปนรกโลกันต้นงิ้วกระทะทองแดงเอาหอกแหลมแทงทุกวันทุกวัน
พญายมว้าฮ่าฮ่าฮ่า
สามแรงแข่งขันทำดีทำดี เจาะถึงทิ้งถึง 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 โอวัลติน ศรัทธาที่ปราศจากเหตุผลอาจนำมาซึ่งผลร้ายภายหลัง สวัสดีครับ นี่คือรายการพิภพมัจจุราช ละครส่งเสริมคุณธรรมที่จะย้ำให้ผู้ชมได้ตระหนักว่ากฎแห่งกรรมนั้นมีอยู่จริง วันนี้เราจะมาติดตามกันต่อว่าทันจะหาแม่ของเขาพบหรือไม่ และหมอคงกับพรรคพวกจะต้องรับผลกรรมอย่างไร อย่าลืมนะครับท่านผู้ชมยังสามารถร่วมตัดสินตอบคำถามไปกับละครของเราได้โดยสแกน QR Code ทางหน้าจอทีวีนี้ หรือร่วมสนุกทาง Facebook Fanpage กันตนา ผู้ที่ตอบคำถามถูกต้อง 100 อันดับแรกของชุด คนบาปคราบนักบุญ จะได้รับของที่ระลึกจากทางรายการมูลค่า 799 บาท และพิเศษเฉพาะผู้ที่ตอบถูก 3 อันดับแรก จะได้รับเพิ่มเตาปิ้งย่างชาบูฮานาบิชิ รุ่น BBQ01S มูลค่า 1,019 บาทครับ ท่านสามารถร่วมตอบคำถามได้จนจบรายการ และจะประกาศรายชื่อทาง Facebook Fanpage กันตนา ในวันจันทร์ที่ 11 กันยายน 2566 ท่านผู้ชมสามารถร่วมติดตามชมแล้วตอบคำถาม ตัดสินว่าท่านมัจจุราชจะส่งหมอคงตัวละครเอกในเรื่องนี้ไปตกนรกขุมใด 1. สัญญชีวนรก 2. การละสุตตนรก 3. โรรุวนรก 4. อเวจีมหานรก คำตอบอาจจะมีมากกว่า 1 ข้อ หากท่านตอบถูกเพียง 1 ข้อ ก็ถือว่าตอบถูกครับ และต่อไปนี้นะครับ ขอเชิญทุกท่านติดตามเรื่องราวของพิภพมัจจุราชชุดคนบาปคราบนักบุญกันต่อได้เลยครับ
นั่นแหละ ผงวิเศษของพ่อปู่จะตักแจกจ่ายไปให้เขากินเขาดื่มกัน
อาสมสวรรค์ อาสมสวรรค์
หมอคงคนนี้เนี่ยชอบหลอกลวงชาวบ้าน
ข้าพระองค์ก็ไม่ได้อยากหลอกลวงพระเจ้าข้าแต่คนไข้เนี่ยจะมีชีวิตอยู่ต่อไปไม่ได้ ถ้าหากขาดความหวังก็เลยสร้างเรื่องพ่อปู่ประทับขึ้น ซึ่งไม่ว่าใครก็ตามที่ได้รับพลังจากพ่อปู่ ไม่ว่าจะเป็นยาสมุนไพรหรือน้ำอมฤต ก็จะหายจากอาการเจ็บป่วย
เขาเรียกว่าฉลาดแกมโกง
เขาจะเป็นหมอคงผู้อารี หรือหมอผีกำมะลอกันแน่ท่านยมนาจงไปรวบรวมพยานแวดล้อมอย่างโลกมนุษย์
บอกนะเว้ยแกแม่ฉันไปไว้ที่ไหนอะ
แม่น้องเขาไปอาสมสวรรค์นะจ๊ะ
ก็แปลว่าอาสมสวรรค์ ไม่ใช่สถานที่ที่มีอยู่จริง
คือผมเนี่ย สร้างเป้าหมายในการปฏิบัติว่า หากใครยิ่งแน่วแน่เท่าไหร่ ก็ยิ่งเข้าใกล้ถึงอาสมสวรรค์มากเท่านั้นครับ
ไอ้หมอปีศาจ
ไม่ว่าแม่จะอยู่ที่ไหน ผมคิดถึงแม่นะครับ
แม่ขอโทษ ที่ทำให้ลูกแม่ต้องลำบาก
หมอคงมันสร้างภาพชักจูงให้เจ้าเชื่อว่าเป็นของจริงของแท้ ต่อให้หมอคงมันโน้มน้าวเก่งแค่ไหนแต่ถ้าเชื่ออย่างมีสติ เจ้าก็คงไม่มาอยู่ในสภาพนี้หรอก
เฮ้ย อะไรกันวะเนี่ยว่าแกเป็นใครอะเฮ้ย
เฮ้ยอะไร
แกต้องการอะไร
ฉันไม่ได้ต้องการอะไรจากแก แต่ฉันน่ะจะพาแกไปหาสิ่งที่แกต้องการ ก็คือแม่ของแกไง
งั้นก็ปล่อยฉันสิวะ แล้วแม่จะขึ้นมา
แม่ของแกมาหาแกไม่ได้ เพราะแม่ของแกกำลังสุขสบาย อยู่ที่อาสมสวรรค์แล้ว
อาสมสวรรค์ ที่ไหนพาฉันไป
พวกเองปล่อย แล้วฉันจะให้กุญแจกลับมา
ไปสิวะ แล้วไหนล่ะกุญแจ ขำบ้าอะไรของแกวะ
นี่แกคงไม่รู้สินะ ว่ากุญแจดอกเดียวที่จะพาแกไปอาสมสวรรค์ได้ ก็คือคนที่ตายไปแล้ว เท่านั้น จะดิ้นไปทำไมวะ ยังไงแม่แกก็รออยู่นะเว้ย
ถ้าฉันพวกเชื่อว่า
เฮ้ย ใจเย็น
อาสมสวรรค์
ฝันเพ้อเจ้ออะไรของนาย
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ยเจ็บนะเว้ยเฮ้ย นี่แกเป็นมนุษย์คนแรกเลยนะที่กล้าถีบยม
อย่าเข้ามานะ หรือว่าแกจะเป็นพวกเดียวกับไอ้ลัทธิบ้านนั่นถึงได้ตามฉันไปทุกที่
ฉันว่านายน่าจะเพี้ยนไปใหญ่แล้วนะ งั้น ฉันไปละ ตอนแรกกะว่า จะช่วยสืบเรื่องไอ้ลัทธิชั่วนี่เป็นเพื่อนซะหน่อยแต่ก็อยู่คนเดียวไปแล้วกันนะ
เอ้ยอย่าเพิ่งไปสิพี่ อยู่คนเดียวผมก็แอบหลอนๆอยู่เหมือนกันนะ
แล้วไอ้อาสมสวรรค์ที่นายพูดถึงตะกี้ นายยังคิดจะไปตามหามันอยู่อีกไหม
ที่แท้พี่ก็เห็นผมเป็นแค่แหล่งข่าวทำสกู๊ปนี่เอง
ดูนั่นดิ
เฮ้ย
มีคลิปคนพูดถึงอาสมสวรรค์เต็มไปหมดเลย ดูดิ
สวยงามดังแก้วเพชร รอยระยิบระยับอยู่บนท้องฟ้า
มันช่างงามขนาดนี้
ถ้ามันไม่มีจริง แล้วทำไมคนถึงพูดถึงมันบนอินเทอร์เน็ตเป็นร้อยๆกระทู้เลยล่ะ
กระทู้บนอินเทอร์เน็ตก็เป็นแบบนี้แหละ เราเอง นายยังคิดจะไปอาสมสวรรค์อยู่ไหม
แต่ผมสงสัยอย่างหนึ่งนะว่าทำไมแม่ของผมที่เคยเป็นคนที่มีเหตุผลขนาดนั้น กลับได้ไปเชื่ออะไรงมงายแบบนี้ได้
งั้นฉันจะบอกนายให้เพื่อนายจะได้เอาไปเขียนโพสต์เตือนภัย บันได7ขั้น ที่จะทำให้คนตกเป็นเหยื่อของไอ้พวกลัทธิล้างสมองพวกนี้ ขั้นที่1แม่ของนายกำลังอยู่ในจุดเปลี่ยนที่ยากลำบากของชีวิตไร้คนปรึกษา
เท่านี้ก่อนนะคะ ทัน แม่มีเรื่องอยากจะคุยด้วยนะลูก
เดี๋ยวก็คุยได้ไหมครับแม่ลูกค้าตามงานผมแล้ว ขอโทษนะครับแป๊บนึงครับ
จิตใจที่สิ้นหวัง มักถูกชักจูงได้ง่าย จึงอยากลองหาวิธีใหม่
หมอเทวดา ยาลูกกลอนรักษาได้ทุกโรคอย่างนั้นเหรอ
งั้นผมก็มีส่วนที่ทำให้แม่ของผมเป็นแบบนี้
ๆ ใช่ ถึงตัวนายจะอยู่ใกล้แม่ แต่ว่าใจนายอยู่ไกล บางครั้งก็โทษแม่นายไม่ได้หรอกเพราะว่าคนรอบตัวก็มีส่วนสำคัญที่ต้องใส่ใจกันให้มากกว่านี้ เมื่อคนใกล้ตัวไม่เข้าใจก็ต้องหาใครสักคนที่เข้าใจและนั่นคือขั้นที่2ชักชวนแบบเนียนไม่ hard sell
อย่างฉันเนี่ยเป็นโรคร้ายระยะ3แล้วจนป่านนี้ฉันยังไม่เป็นอะไรเลย
นี่ก็มีหลายคนนะที่เป็นโรคแบบลูกเนี่ยแล้วเขาก็หายเป็นปกติดี
ใช่ใช่จ้ะ ถ้าเป็นเรื่องจริง ไม่ว่าด้วยวิธีไหนฉันก็ยอมจ้ะ ขอให้ฉันได้อยู่กับลูกไปอีกนานๆแล้วฉันต้องทำยังไงบ้างคะพ่อหมอ
เรื่องนี้เนี่ยพ่อก็ยังตอบไม่ได้นะ แต่นี่ เอาไว้คราวหน้าสินะเดี๋ยวพ่อจะบอกให้เนาะเดี๋ยวก็หายแล้วเนาะ ให้กำลังใจกันหน่อยนะ จะได้หายนะ
แล้วปิดท้าย ให้มาหารอบที่2
แม่จะไปพักฟื้นที่โรงพยาบาลสัก2 อาทิตย์นะลูก
ให้ผมขับรถไปส่งไหมครับ
ไม่ต้องหรอกจ้ะที่โรงพยาบาลเขาส่งรถมารับ
อ๋อครับ
ขั้นที่3ตัดขาดจากโลกภายนอกห้ามติดต่อใครห้ามดูทีวีแล้วก็ห้ามเสพสื่อออนไลน์เพื่อสร้างความคิดใหม่ๆให้เชื่อท่านผู้นั้นแค่คนเดียว
บัดนี้ลูกได้ชำระจิตวิญญาณแล้วต่อไปนี้ลูกไม่ต้องไปที่ไหนแล้วนะอยู่ที่นี่เพราะที่นี่คือครอบครัวของลูกแล้วพ่อเนี่ยก็เป็นพ่อของลูกนะ
ขั้นที่4ให้รักท่านผู้นำมากกว่าพ่อแม่และตัดขาดคนในครอบครัว ขั้นที่5ใส่ร้ายคนภายนอกให้เป็นศัตรูและถ้าจะออกไปก็จะเกิดเรื่องเลวร้าย
นั่นที่แม่ของผมไม่ยอมออกมาจากลัทธิหมอคงคงเป็นเพราะว่าพวกมันเป่าหูแม่ผมว่าผมเป็นศัตรู
ใช่นั่นคือขั้นที่6มันจะใช้แรงกดดันจากคนในลัทธิทำให้แม่ของนายบรรลุขั้นที่7นั่นก็คือรับใช้ทุกความต้องการของท่านผู้นำ
นั่นที่เงินในบัญชีของแม่ผมหายไปเป็นล้านๆก็คงโอนไปให้พวกมันสินะ นี่มันโจรชัดๆ
ใช่แล้วกฎหมายในโลกมนุษย์ก็ไม่สามารถเอาผิดพวกมันได้ด้วยเพราะจะถือว่าเป็นการสมยอมโอนทรัพย์สินให้โดยเสน่หา
ข้าพงไม่ได้ทำข้าพงไม่ได้ทำพระเจ้าค่ะ
ยังจะมาโกหกต่อหน้าข้าอีกเลย
ร้อนร้อน
ช้าก่อนพระเจ้าค่ะ ข้าพระองค์พบความผิดปกติ บนบัญชีบันทึกความชั่วของข้าพเจ้าดูเหมือนงานนี้ไอ้หมอคงมันจะพูดความจริงพระเจ้าค่ะ
มันคืออะไรท่าน
งานนี้ไอ้หมอคงมันไม่ได้ลงมือคนเดียวมีคนอื่นลงมือทำความชั่วกับมันด้วยเราจะต้องลากทั้งหมดมาลงทัณฑ์ให้ได้
อาสมสวรรค์กลับมาเปิดสำนักอีกครั้งแล้วนะไอ้กิจมันมารับช่วงต่อดูท่าเราสองคนต้องกลับไปลุยแล้วล่ะ
แล้วเราจะลุยยังไงอะพี่พวกมันเคยเห็นเราสองคนแล้วนะ แค่นี้มันจะได้เหรอวะพี่ ผมก็เล่นละครไม่เก่งซะด้วย
แล้วนายไม่อยากเห็นหน้าตาอาสมสวรรค์แล้วเหรอ
พี่ต้องไม่ใช่คนธรรมดาแน่
ฉันบอกความจริงก็ได้ ฉันเป็นยมทูต
ๆจะบ้าเหรอพี่ โตแล้วนะไม่เชื่อเรื่องพวกนี้หรอกแต่ผมว่านะพี่น่ะต้องเป็นสายลับชัวร์เลย
ดูหนังมากปะเนี่ย
เฮ้ย เมื่อกี้แกพูดว่าใครเป็นสายมาจากไหนวะ
เห็นไหม ปากพาสวย
ขอโทษครับพี่ผมกลับแล้วนะครับขอโทษครับ
เดี๋ยว
<laughs>
ไอ้สองคนนี้มันน่าจะเป็นสายของตำรวจครับผมเห็นมันยืนทำตัวลับๆล่อๆอยู่นานแล้ว
งั้นจะรออะไรอ่ะเอามันไปจัดการที่อื่น
ตามจริง ผมเอาเงินมาให้พวกคุณต่างหาก
มันไม่ได้โกหกนี่เงินทางงานครับ
นี่พวกเจ้าจะเอาเงินนั่นไปซื้อตั๋วไปอาสมสวรรค์งั้นหรือ
ใช่ครับจะเท่าไหร่ผมก็ยอมจ่ายครับผมอยากเห็นว่าที่นั่นจะสวยสมคำล่ำลือหรือเปล่า
แต่ต่อให้ลูกมีเงินสักเท่าไรก็ไปอาสมสวรรค์ไม่ได้หรอก ถ้าขาดศรัทธานะ
มันก็พิสูจน์ศรัทธาผมเลยครับ เฮ้ย
อันนี้นะ
ชัดเลยกลิ่นหอมมากเลยครับหอมมันดอกไม้สวรรค์
แสดงว่าบุญถึงบารมีสูงนะเนี่ย เนี่ยสำหรับเพื่อนเจ้ากินเนี่ยข้าอบแห้งไม่ได้อาบน้ำมาเป็นอาทิตย์ นี่แสดงว่าเพื่อนเจ้าเป็นคนบาปนะ
ไม่ใช่นะครับพอดีเพื่อนผมเขาไม่เคยได้กลิ่นอะไรหอมขนาดนี้มาก่อนเขาก็เลยเป็นลมนะครับ
แสดงว่าบุญสูงมาก
ใจแข็งหน่อยจะได้ไปอาสมสวรรค์แล้ว
และนี่คือกุญแจไปสู่อาสมสวรรค์
จริงเหรอครับพ่อปู่ น่าจะบ่มมาเป็นอาทิตย์ รู้ดี กลิ่นหอมดีนะครับ
และนี่คือรางวัลของพวกเจ้าที่ผ่านการทดสอบความศรัทธาของข้ากุญแจสู่อาสมสวรรค์
อาสมสวรรค์เหรอ
นี่
ฮะ ขวดน้ำเหรอครับพ่อปู่
ก็เออสิวะ
เฮ้ยพ่อปู่มีแต่ใบไม้ครับ
เฮ้ยฆ่ามันนี่ อะไร เอาเฮ้ยตามมันไปสิไปจัดการมัน เฮ้ยข้าให้ตามมันเฮ้ยอย่าเฮ้ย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 
ข้าไม่อยากเห็นโลกมนุษย์เต็มไปด้วยคนชั่วและกลายเป็นนรกบนดินอีกต่อไป
ยมนา กฎก็คือกฎ
ความผิดข้อนี้ข้าจะส่งเจ้าไปยังคุกเยือกแข็ง เพื่อสงบจิตใจนับร้อยปี